น้ำมันไข่ข้อแบบนี้เลยนะคะ เป็นเจลเลยนะคะ มีเนื้อข้างล่างด้วยนะคะกดเนื้อข้างล่างด้วย สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับซี่นะคะสำหรับวันนี้นี่เลยนะคะ กระดูกไข่ข้อนะคะเนี่ย ซี่จะกินกับข้าวสวยนะคะนี่ค่ะเป็น ต้มแซ่บนะคะแต่ว่าพริกนี้จะเผ็ดนะคะก็เลยใส่ไม่ได้เยอะนะคะ นี่นะคะซี่ใช้พริกใช้หอมแดงนะคะวันนี้หอมแดงทำเป็นน้ำซอสนะคะก็เลยออกแดงๆนะคะมากับมาร้อยๆกับซี่นะคะ เอาน้ำมาราดข้าวนะคะเนี่ย มาค่ะมาลองกินกันนะคะนี่กระดูกไข่ข้อนะคะ เป็นน้ำมันไข่ข้อแบบนี้เลยนะคะ เป็นเจลเลยนะคะ แล้วก็ใส่กับน้ำนะคะเนี่ยใส่น้ำลงไปด้วย อร่อยนะคะอร่อยมาก ซี่ชอบกินแบบว่า เก็บข้าวด้วยนะคะ ใส่น้ำลงไปในข้าวนะคะ มีเนื้อข้างล่างด้วยนะคะกดเนื้อข้างล่างด้วย เนื้อข้างล่างยังไม่เปื่อยดีนะคะแต่ก็คดออกอยู่นะ อันที่สอง เป็นแบบนี้นะคะ ส่วนนี้เป็นข้างล่างนะคะ เนื้อข้างล่างยังเปื่อยไม่ดีนะคะ ต้องเก็บน้ำซุปนะคะ อร่อยนะคะ แต่เนื้อข้างโดกยังเปื่อยไม่ดีนะคะ เอามือด้วย อืม ดึงไม่ออก อืม อืม รู้ละ <laughs> เนื้อข้างล่างมันมีนิดๆนะคะ แต่ก็ยังเปื่อยไม่ดีนะคะ ซีก็เลยกินแต่กระดูกไก่ไข่คอนะคะน้ำมันไข่คอนะคะ สำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ นี่คือ กระดูก ติเรือนะคะ